ป้าแพทสวัสดีค่ะ อยู่กับป้าแพทนะคะ แล้วก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest ด้วย แล้วก็เมื่อกี้นี่ว่าจะไม่แบบไม่จะไม่แตะไอ้พวกเทพแล้วนะ จะไม่แตะพวกเทพปีศาจที่อยู่คนละโลกกับเราแล้ว แต่มันมีเทพปีศาจตัวหนึ่งอ่ะ ตัวที่3เนี่ย
No.
มันเป็นเพื่อนป้าแพทด้วยนะ แล้วคนที่หนึ่งก็เป็นเพื่อนป้าแพทด้วย เป็นเพื่อนหมายความเป็นเพื่อนในเกมอะค่ะ มาสะกิดป้าแพทไว้ดู คือแบบไม่มีอะไรทำแล้วว่าอยู่ที่3แล้วสู้เขาไม่ได้แล้วก็มาเตะมาตบป้าแพทอะ แล้วคุณดูนะคะเทคนิคที่ป้าแพททำว่าเฮ้ย ดูพลังต่อสู้ป้าแพทอยู่ที่190,000แต่ป้าแพทอยู่ท่ามกลาง 270,000 270,000 250,000 260,000 230,000ป้าแพทอยู่ท่ามกลางพวกนี้ได้ยังไงนะคะมาดูทีมป้าแพทก่อนประมาณนี้นะสองตัวนี้ก่อนนะคะมีโมเมนต์นี่เป็นคือทีมล่าสุดของป้าแพทเลยนะทีมป้าแพทเปลี่ยนทุกชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ประสบการณ์ป้าแพทที่ป้าแพทไปท้าสู้กับคนอื่นคนอื่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาปรับเป็นทีมของเราเริ่มจากเรามีพี่เสือใช่ไหมตอนแรกพี่เสืออยู่ตรงนี้คราวนี้ไม่เอาละไม่เอาพี่เสือแล้วคราวนี้เป็นจากพี่เสือเอาพี่เสือใช่ไหมคราวนี้ไม่เอาพี่เสือแล้วคราวนี้เปลี่ยนมาเป็นหน้ากากหวานนะหน้ากากหวานเริ่มแรกถอดไปแล้วเอามาคืนใหม่ คราวนี้ก็เอ๊ะเอ๊ะเปลี่ยนไปเป็นไปเป็นมาอะโมเมงไรเดอร์ก็มาว่ะ นะคะนี่คือทีมปัจจุบันของป้าแพทนะคะประมาณนี้นะโมเมงไรเดอร์เปิดก่อนยัด skill ให้ อะตอมิกเปิด แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นจากพระเด็กเปิดปุ๊บก็จะเป็นโกลเด้นบอลนะคะโกลเด้นบอลเปิดปุ๊บก็เขาตีเราเลยคราวนี้ให้เขาตีเราฟรีเลยค่ะให้เขาตีเราฟรีเลยตัวน่าจะตายก็ตายไปนะคะแล้วก็วนมาที่เรา แล้วก็นี่แหละประเด็นก็คือ เมื่อเราโดนสะกิดเมื่อเกมแจ้งเตือนมา เราถามว่าเราสู้คืนเขาได้ไหมไม่ได้เพราะเรารู้แล้วว่าไอ้โคเว่นเนี่ย คือเราแพ้เขาไง แต่คนนี้นี่คะ สังเกตไหมเอ้าเอ๊ะทำไมเขาถึงไปเขาทำไมสู้เขาไม่เขาสู้โคเว่นไม่ได้ล่ะ ถ้าเขาสู้โคเว่นไม่ได้แสดงว่า อะไรคะแสดงว่าเขาเก่งน้อยกว่าโคเว่นใช่ไหมใช่อ่านว่าโคเว่นผิดอาผิดอาถูกขออภัยด้วยแล้วก็ขออนุญาตคนที่แบบเก่งๆรายชื่อทุกคนเลยนะคะไม่ได้เจตนาจะมาด่าอะไรเลยแค่แบบจะมาชมแล้วก็จะมาใช้ inner ในการด่าจริงๆว่ามึงเก่งเกินอะด่าว่าเก่งแหละถ้าจะด่า อิจฉาเข้าใจปะเล่นพร้อมกันเล่นเปิดเกมเปิดมาเดียวกันเซิร์ฟเดียวกันเนี่ยเราได้อยู่ เราการต่อสู้อยู่แค่190,000พวกคุณ270,000แต่เราจะด่าพวกคุณยังไงอะ เราก็อยากด่าสิเราอิจฉาอะพูดเยอะแล้วไปมาสู้เลยดีกว่านะคะมา เจอกันหน่อยนะคะเจอกันหน่อยคนนี้นะคะป้าแพทไปลองสู้กับเขาแล้วนะคะป้าแพทชนะอยู่ แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้จะชนะหรือเปล่าก็จะสู้จนกว่าจะชนะอะค่ะ ทีมป้าแพทเปิดก่อนนะคะจะสู้จนกว่าจะชนะเพราะว่าทีมป้าแพททีมเนี้ยเซตเนี้ยแล้วก็จัดตำแหน่งแบบเนี้ยป้าแพทสู้เขาชนะได้อยู่ โอกาสชนะ50-50ค่ะ ถ้าเรามีไม่ชนะรอบหน้าก็จะชนะ ไม่ใช่ดิเขาชนะป้าแพท70ป้าแพทชนะเขา30เอาพูดใหม่ก็ได้ นะคะ30% ก็มีค่านะคะ30%เรียบร้อยตัว damage เขาตายแล้วค่ะ เอาแล้วยังไงยังไงมีสิทธิ์ชนะนะคะมีสิทธิ์ชนะนะคะถ้า ทีมเขาตบป้าแพทไม่ตายหมดนะคะ เจนอตีกลางยั่วคราวนี้เขาตายค่ะชนะค่ะป้าแพทชนะค่ะป้าแพทชนะแล้ว มั่นใจมากมั่นใจมากเพราะว่ายังมีอะตอมิกแล้วก็ยังเหลือกับโกลเด้นบอลนะคะมาสอยอยู่ โบ๊ะ จบค่ะ อัตตาตาตา คุณคะนี่คือความสามารถในการจัดทีมแล้วก็การยืนตำแหน่งของตัวละครนะคะพลังต่อสู้ห่างกันที่ 190,000 200,000 201,000 202,000 203,000 204,000 205,000 206,000พลังต่อสู้ห่างกันที่ 70,000นะคะแต่ว่าแพ้ก็สามารถชนะเข้ามาได้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะโคเว่นด้วยอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยที่มากระตุกหนวดป้าแพทนะคะมีป้าแพทสักโกนหนวดแบบเนี้ยบเลยนะแว็กอย่างดียังมากระตุกหนวดป้าแพทให้ป้าแพทตื่นมาตบเขาได้ตื่นมาตบพวกปีศาจพวกนี้ได้ พวกเขาเรียกว่าความเก่งกาจอยู่ในระดับหายนะอ่ะเข้าใจไหมคะ ป้าแพทก็มาตบเขาได้นะคะก็ถือว่าประมาณนี้มาขิงนะคะถามว่าทีมป้าแพทเป็นยังไงนะคะป้าแพทจะไม่บอกในคลิปนี้เพราะว่าพวกคุณจะมาติดตามป้าแพทในไลฟ์ได้เพราะป้าแพทไลฟ์เกือบทุกวันนะคะช่วงเวลาไหนก็ส่วนมากดึกๆอ่ะไม่ใช่ดึกๆดึกหมายความว่าตี 5ดึกนี่คือดึกนะตี 5เนี่ยเช้าๆไหมเอาเช้าๆหรือว่าจะเป็นช่วงแบบ ช่วง6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งถึง3 ทุ่มอะไรก็ว่าไปนะเรามาเจอกันนะเกือบทุกวันนะป้าแพทจะไลฟ์เกมนี้เกือบทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอยากรู้ว่าเซตทีมป้าแพทออกของไงออกยังไงอยากรู้ลึกรู้จริงรู้แบบ เจาะลึกเข้ามาเลยว่าป้าแพทอยู่ในดงปีศาจพวกนี้ได้ยังไงพวกเทพสวรรค์พวกมารสวรรค์มันอะไรอยู่ได้ยังไง ก็ไว้มาคุยกันนะคะในไลฟ์นะคะก็คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้บ๊ายบายไว้เจอกันค่ะขิงพอละสบายใจแล้ว ฮัลโหล test test เหตุที่ป้าแพทของขึ้นนั่นหรอคะเพราะอะไรเดี๋ยวหรอคะ มาดูนี่สิคะ13 ชั่วโมงที่ผ่านมาป้าแพทชนะชนะเขียวชนะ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 แล้วก็ชนะทั้งป้องกันทั้งต่อสู้ชนะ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 มาตลอด จนโคเว่นมาดึงกระตุกหนวดเสือป้าแพท เราอยู่เงียบๆแล้วแต่โคเว่นมากระตุกหนวดเรา เราก็เลยมาตบ ระดับ4ของ rank Gold ค่ะ นี่แหละแค่นี้ แค่นี้เลย ที่ทำให้ป้าแพทโกรธก็คือนี่แหละ13 ชั่วโมงที่ผ่านมากูอยู่ของกูดีๆนะแล้วโคเว่นเป็นเพื่อนป้าแพทได้13 ชั่วโมงเนี่ยโคเว่นเป็นเพื่อนป้าแพทนะ เราก็ของขึ้นนิดนึงเราโดนตบแล้วคนเก่งกว่าเราเขาอยู่ระดับ3เขาเก่งอ่ะ แล้วมาตบเราได้ยังไงอ่ะขึ้นสิขึ้นสินี่แหละค่ะ ขำๆนะคะรักทุกคน โอ้โหคุณอยากอัดคลิปวันละ120คลิปอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะนี่ป้าแพททำได้ยังไงอ่ะคุณดูดิ คุณดูดิ 200,000 270,000 270,000 250,000 190,000มายังไงอ่ะ 260,000 203,000 204,000 204,000 205,000 201,000 เฮ้ย อะไร อะไรอะ เฮ้ย แล้ว190,000มันโดดมาจากไหนดูดิ200,000 200,000 200,000 250,000อันดับที่13ก็200,000กว่าอันดับที่16โอเคอันดับที่16ก็คือ180,000นี่คือเพื่อนป้าแพทเลยนี่คือเพื่อนรักเพื่อนรักป้าแพทเพื่อนแท้แน่ๆเลยอะคือแบบ เราอยู่ในเลขแสนเดียวอะเราอยู่ในโอ้โห top 20มีเลข top 20มีเลขแสนเดียว1 2 3คน top 20มีเลขแสนเดียวยังไม่ขึ้นเลข200,000น่ะมี3คนคุณนี่คือเพื่อนกันต้องจับมือกันไว้เข้าใจไหมอะ คือตกใจมากคือเอ้าเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยกูโปปะเนี่ย บอกแล้วค่ะ จัดทีมดีจัดทีมดีรู้จักวางตำแหน่งของทีมใส่ set item ที่โอเคนะคะเราก็จะชนะเขาได้แล้วที่ป้าแพทชนะคนนี้มานะขออภัยนะคะคนนี้ที่5เนี่ย เป็นเพราะว่าป้าแพทอะไปลองสู้กับเขาแล้วป้าแพทก็ไปจัดทีมให้สู้กับเขาได้จัดตำแหน่งเรียงตำแหน่งอันนี้ออกก่อนตัวนี้ออกหลังตัวไหนควรจะไปตีตัวนี้แล้วตัวนี้ถ้าตัวนี้เลือดน้อยแล้วจาก skill นี้เขาจะใช้ skill นี้ต่อป้าแพทคิดอย่างนี้นะคะเป็นระดับเป็นเซตเป็นขั้นไปขั้นไปก็เลยชนะเขาได้นะคะก็ มาขิงเหมือนเดิมมาว่า เรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนี่มันดงป่าดงเสือดงอะไรเนี่ย นั่นหลงทางปะเนี่ย top 10 top 10คนเรียนคนเดียวที่มีพลังต่อสู้ไม่ถึง200,000โอเคปะ ขิงเฉยๆไม่ได้หรอกคะคุณ ความพยายามนิดนึงเนาะ โอ้ยเติมแค่35 บาทอะอย่าเอาอะไรเยอะ เบื่อแล้วพูดอยู่ได้เติม35 บาทเติม35 บาทอะจริงหรือเปล่าเปิดให้ดูหน่อยสิเช็คได้ไหมล่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเช็คให้ดูนะคะมาที่กิจกรรมปะโบนัสโบนัสโบนัสปะ เอาไม่ใช่มาที่เติมเงินแล้วก็ได้มาที่เติมเงินไม่ใช่อะไรวะตรงไหนวะ market ไม่ใช่ กิจกรรมโบนัสเติมเงินเติมเงินเติมเงิน ซื้อเอาไม่ได้ด้วยเติมเงินยังไงอะ มาที่market market market แล้วก็มาที่โซนลดราคามาที่ เติมเงินนะคะแล้วก็มาที่โบนัส เห็นไหมคะ เห็นไหม ซื้อแค่7 เหรียญ7 เหรียญคือเท่าไหร่ ก็ลองซื้อดูสิคะกดซื้อดิ7 เหรียญเท่ากับเท่าไหร่คะ7 เงินป้าแพทซื้อไป7 เงินคือ35 บาท35 บาทก็คือ ราคาเท่ากับฟูบุกิแล้วก็คือซื้อฟูบุกินั่นแหละเห็นไหมโบนัสก็แค่7 เงินนะคะ7 เงินก็ได้แค่เนี้ยเนี่ยถึงเนี้ย7 เงิน ถ้าใครว่าเก่งแล้วแบบว่าเฮ้ย ผมเก่งแต่ผมไม่ได้เติมนะผมไม่ได้เติมเยอะแล้วผมเติมเท่าไหร่ มันเช็คได้นะคะว่าเติมเท่าไหร่ นี่เห็นไหมป้าแพทเติม7 เงินซื้อเงินไป7 ตัวซื้อเงินไป7 เหรียญ7 ใบ มาลองเปิดดูสิคะถ้าใครบอกว่าเฮ้ยผมเก่งเองผมไม่ได้เติมเยอะ ก็ลองมาเปิดดูหน้านี้ว่าคุณซื้อไปกี่ใบแล้วซื้อเงินตรงเนี้ยกี่ใบแล้วแค่นั้นแหละป้าแพทน่ะ ใจอะซื้อ7 ใบก็7 ใบดิ7 ใบทุกช่องเลย7 ใบ7 ใบ7 ใบ ใจแบแบคุณเอ้ยขิงอะขิงว่าเป็นฝีมือเป็นเพราะฝีมือตัวเองไม่เป็นเพราะโชคที่ให้ป้าแพทได้ SSR เป็นจักรพรรดิเด็กเป็นตัวแรกแค่นั้นแหละค่ะขอบคุณมากๆที่รับชมเจอกันในไลฟ์นะ
ジャスティスクラッシュ。アトミックザン。形状記憶玉金。アトミックザン。風神客。アトミックザン。形状記憶玉金。